สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันกับส้มเหมือนเดิมค่ะ สินค้าดีๆมีที่นี่นะคะกับ JoinAndCoin พร้อมกับส้มค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ หลายคนเคยมาปรึกษาปัญหานี้เหมือนกัน ถือว่าเป็นปัญหานี้ดีกว่าเป็นปัญหาเคล็ดลับที่บางคนเนี่ยเป็นแล้วก็ไม่กล้าบอกคนอื่นค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงอย่างเราถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรเกี่ยวกับระบบภายในหรอไม่ใช่ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหรือเปล่า การแต่งหน้าหรือเปล่า การแต่งกายหรือเปล่าไม่ใช่ แต่เป็นปัญหาเรื่องของกลิ่นเท้าค่ะ เอ้ยมันน่าอายนะคุณผู้ชมถ้าหลาย ๆ คนเนี่ยที่แบบหน้าตาสวยแต่งตัวดี แต่พอเดินไปเดินมาเอ๊ะทำไมมีกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกมาหรือว่าบางทีเนี่ยนะคะ เราใส่รองเท้าผ้าใบใส่รองเท้าคัชชูบ่อย ๆ แล้วมันเกิดกลิ่นเท้า เป็นกลิ่นที่ติดอะไม่ว่าจะใส่รองเท้าแบบไหน มันก็จะมีกลิ่นเท้าอย่างตลอดเวลาหรืออย่างสม่ำเสมอนี่แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะส้มมีตัวช่วยที่จะทำให้กลิ่นเท้าของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ หายไปแล้วคุณจะมั่นใจในการใส่รองเท้ามากยิ่งขึ้นค่ะ เราอยู่กับนี่เลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ส้มชอบมากนะคะ เพราะว่าส้มเป็นคนหนึ่งที่เอาจริงๆหลาย ๆ คนก็คงจะต้องเคยมีกลิ่นเท้าคุณผู้ชม แต่ว่าเราสามารถนะคะดูแลกลิ่นเท้าของตัวเอง ให้กลับมาหอมสดชื่น หรือไม่มีกลิ่นเท้าด้วยธารทิพย์ค่ะธารทิพย์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการกำจัดกลิ่นเท้าเนาะเห็นเป็นขวดใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยมีทั้งหมด 80 ml ค่ะคุณผู้ชมใช้ได้นานมากๆ ทีนี้ว่าเรามาดูกันว่าเอ๊ะแล้วธารทิพย์เนี่ยนะคะเขาจะช่วยกลิ่นเท้าอย่างไรบ้างอย่างแรกต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า กลิ่นเท้าเนี่ยมันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างนะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ชั่วคราว อย่างบางคนอาจจะเป็นถาวรไปเลยก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมันก็เลยต้องมีตัวช่วยอย่างบางคนเนี่ยก็เอาเท้าไปจุ่มกับพวกน้ำมะนาว หรือบางทีเนี่ยเอาแบบไปหาคุณหมออะไรเป็นกิจจลักษณะเลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ต้องขนาดนั้นแค่เรามีตัวช่วยเล็กๆน้อยๆแต่ใช้อย่างสม่ำเสมอรับรองกลิ่นเท้าหายขาดแน่ๆธารทิพย์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะช่วยในการระงับกลิ่นเท้าที่เกิดจากพวกเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยในการระงับนะคะพวกกลิ่นเท้าที่ไม่พึงประสงค์แล้วเนี่ยนะคะ ยังช่วยทำให้มันเย็นสดชื่นด้วยคือบางทีเนี่ยเวลาที่เราฉีดไปเนี่ยนะคุณผู้ชมเนาะด้วยความมันเป็นสเปรย์ด้านหลังเนี่ยเขาจะบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าเขาเป็นสเปรย์ค่ะ ด้านข้างก็จะบอกวิธีการใช้ด้วยนะคะ นี่เป็นสเปรย์ที่ช่วยในการเหมือนกับว่า พอเราฉีดแล้วเนี่ยคุณผู้ชม มันจะรู้สึกเย็นคือมันจะให้ความรู้สึกความสบาย ก็อย่างที่บอกอันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีกลิ่นเท้า แต่ว่าต้องเป็นกลิ่นเหม็นแบบเรื้อรังเลยนะ แต่ถ้าถามส้มนะ ไม่ต้องเรื้อรังก็ใช้ได้เพราะรู้ป่ะคะคือบางทีเนี่ยคุณผู้ชมกลิ่นเท้าเนี่ยพอมันเป็นแรกๆหลายคนบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปล้างเท้ามันก็หายใช่ปะแต่พอเราสมมุติว่าเราใส่รองเท้าคู่เดิมที่ทำให้มันมีกลิ่นเนี่ยคุณผู้ชมบางที มันก็กลายเป็นว่าเราก็กลายเป็นคนที่มีกลิ่นเท้าแบบเรื้อรังหรือแบบเท้าเหม็นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อราค่ะคุณผู้ชมขามันจะฝังอยู่ตามพวกฝ่าเท้านะคะ แล้วก็เหงื่อต่างๆเนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรง ตรงเท้าของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าสิ่งสกปรกต่างๆ มันก็ยังติดอยู่ตามฝ่าเท้าและตามง่ามเล็บเนี่ยตามง่ามเท้า ฉะนั้นเนี่ยธารทิพย์เขาก็จะช่วยนะคะ3 step ด้วยกันคุณผู้ชมเขาจะออกฤทธิ์3ขั้นตอนอย่างแรกก็คือลดเหงื่อนะคะ ลดเหงื่อเสร็จปุ๊บก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อโรคเสร็จปุ๊บก็ช่วยในการลดกลิ่นอับ อันนี้คือ 3 ขั้นตอนนะ ลดเหงื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ลดกลิ่นอับค่ะ ทีนี้มาดูการทำงานของธารทิพย์ว่าคนที่แบบเท้าเหม็นนะพูดง่ายๆแบบ ไม่ไหวแล้วถอดรองเท้าทีโหแบบปิดจมูกอย่างนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาทำงานยังไงนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาจะช่วยในการลดการทำงานของต่อมเหงื่ออย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลดอาการเหงื่อออก คือบางคนเนี่ยอย่างส้มก็เป็นนะ เราใส่รองเท้าผ้าใบมากๆ แล้วเราไม่ได้ใส่ถุงเท้าใช่ปะบางทีเนี่ยเราเดินเยอะๆเหงื่อมันจะออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาช่วยลดการเหงื่อออกได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ลดการทำงานของต่อมเหงื่อค่ะ แล้วก็พวกความชื้นต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วพวกนี้พอเหงื่อออกมากๆ มันจะก่อให้เกิดพวกเชื้อแบคทีเรียคุณผู้ชม อันนี้คืออย่างแรกที่ธารทิพย์จะทำงาน และ2ค่ะเขาก็ช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนี่แหละ ที่เป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นต่างๆ รวมถึงพวกเชื้อรานะคะ แล้วก็พวกเชื้อไวรัสต่างๆ และสุดท้ายค่ะ ช่วยลดกลิ่นเหม็น กลิ่นอับที่บางทีมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเท้าของเราอะแต่มันเกิดขึ้นแต่ธารทิพย์เขาสามารถช่วยในการระงับได้นะคะ อย่างเช่นอย่างที่บอกค่ะบางทีเราใส่รองเท้านานๆ อย่างเช่นรองเท้าคัชชูอย่างส้มแต่ก่อนอะชอบใส่คัชชูมาก แล้วก็เกิดอาการเท้าเหม็น เพราะว่าลายบางทีนะเท้าเรามีแบบเขาเรียกว่าเป็นเหงื่อ เวลาเราเดินเยอะๆ แล้วบางทีเราไม่ได้เอาเท้าออกมาผึ่งแดดถูกไหมเราไม่ได้ถอดรองเท้าอันนี้ค่ะ มันทำให้เราเกิดเหงื่อเกิดกลิ่น แล้วมันเกิดการเสียดสี ฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์และกลายเป็นคนที่เท้าเหม็นได้ง่าย และกลายเป็นคนที่เท้าเหม็นอย่างเรื้อรัง ฉะนั้นวันนี้เนี่ยส้มจะบอกเลยว่าปัญหาทุกอย่างของคนที่เท้าเหม็นไม่ว่าจะเป็นชั่วคราว หรือเรื้อรังวันนี้ธารทิพย์ช่วยได้นะคะ นี่เป็นรูปแบบของสเปรย์สมุนไพรคุณผู้ชมคุณจะได้กลิ่นของสมุนไพรแล้วพอใช้แล้วมันจะเย็นๆใช้แล้วจะรู้สึกว่าเท้ามันจะเย็นแล้วมันจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาถึงตัวเราเลย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยส้มว่าซื้อติดเอาไว้ไม่เสียหายค่ะ คนที่ชอบใส่คัชชู คนที่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าแบบ ไม่มั่นใจเลยอะไม่มั่นใจในการใส่รองเท้าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ซื้อติดเอาไว้เลยค่ะ รับรองได้ใช้แน่ๆทั้งผู้หญิงและคุณผู้ชายด้วยนะกับธารทิพย์นะคะ วันนี้สนใจสั่งซื้อได้ 2 ช่องทางหนึ่งเลยค่ะ แอปพลิเคชัน JCM Commerce นะคะ ก็กดดาวน์โหลดก่อนทั้งระบบของ iOS แล้วก็ Android ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านมีจำหน่ายนะคะ ฝากไว้ด้วยใครเท้าเหม็นไม่มั่นใจวันนี้นึกถึงธารทิพย์รับรองว่าคุณจะกลับมารู้สึกมั่นใจในการใส่รองเท้าทุกรูปแบบมากขึ้นค่ะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่สินค้าดีๆมีที่นี่พร้อมกับส้มและ JoinAndCoin ค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ